มันไม่ถูก
บ่ได้โดนเลยมันไปเอ็ดฟันในนั้นหันมันไปติดคอมันเปิ้นขึ้นให้เลย
หนึ่งสองสามฟันตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นมาอีก เอาขึ้นไปอีก
นี่เหรอ นี่เหรอ
ฟันผามันบ่ครึ่งมือไว้ปีนอยู่แผลงแผลงอยู่มันก็น้ำตะลึนถ้าเจ้าของล่ะ
เออ
ไม่ได้หรอก จับแห้ง
เบ้มาเห็ดดูเบ้
ปลูกมันนะวันนี้
เบ้มาเห็ดดูเบ้
เบิ้ง น้ำอ้อเอ๊ะเธอเบิ้งนี่ นี่ตัวตึงว่าได้ไหม
ตัวตึงเรือตัวตึงคำตะกร
ยืนซื่อๆก็สิล้มล่ะ ยังสิว่าว่าโตตึง
โอ้หลอกแหละ เขาบอกว่าให้ดู skill ฝัก
เอ้า เออมันปีนเผาลงเด้ออ้วนเด้อ
ดูพี่จักรจะไปละ
ตัวตึง
นี่ตัวตึงนี่นี่เอาตายตาย
เพลงนี้เป็นอย่างมันทิพย์ลงโอ้เอาไปเพิ่นแล้วเนาะ
ตัวตึงเลยนะคะเนี่ย
ไปละ
มาฟันบาดเดี๋ยวป๊อกป๊อก
เบ้เอาล่ำน้อย
บ่พอจกแล้วบ่
เบล ซันโพด อยากมาหันจักน้อย
ไหน มาดูซิทุกคนเราจะมาเป็นตัวปลอมไหม <laughs> ไม่ใช่ตัวจริงแหละ
อันนี้นั่น อันนี้น่ะตัวไหน ตัวแก่
อย่าแก่ยังไม่แก่
ตัวแก่ พี่ตัวตึกพี่พี่พี่ พี่ตัวตึงนะเบิ่งดูนี่ เห็นปะ ตัวตึง
ฟันมันเวอร์
อ่ะ สิเอายังยื้อเอาอยู่เอ๊ะบ่ได้เบิ่งดูหาหาเห็นบ่หาเห็นอยู่บ่หาตัว
โอ้ยเจ็บคนเด้
เป็นมามันทับกันหั่นเออ
ตึง ตัวแปะเนี่ย <laughs> มันเป็นตัวตึง <laughs> ก็ได้ จังนั้นก็เลยใส่หัวเข่าก็ได้มือ
ว่ามันหลายมันมาพักมาฟันแล้วก็เบิดไปเบิดไปลำมันก็ได้
จังนั้นก็ฟันหัวเข่าแล้วก็ได้มือแล้วฮะ <laughs> เอ้ย ยายตัวต
ใครอยู่ได้แต่ลำมันปีนี้มันบ่เสียเฮาปีกายนี่
ึง มาปลูกมันเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ
กายนี่ตายนะ